บูชาธูปเทียนทองนะครับไป ขอพรแล้วก็ปิดทอง หลวงพ่อทันใจและบูรพาจารย์หลายองค์ด้วยกันนะครับด้านในวิหารหลวงพ่อทันใจ
สวัสดี
หรือว่า บรรดาพี่น้องจะบูชา ทองนะครับเป็นทองเครื่องทองแผ่นก็ตามนะครับก็
สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมจ๋อด้วยนะครับ
เขียนชื่อ นามสกุลแล้วก็พร้อมครอบครัวเนาะแล้วก็ นำไปวางไว้ที่ ภาชนะ รองรับเอาไว้ที่ หน้าแท่นบูชา
จ๋อหันมาหน่อยเร็ว
นะครับ เพื่อจะได้ทำการเททองช่วงหัวค่ำเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ ก็จะเททอง พระพุทธบูรพาจารย์ นะครับที่เขียนเข้าไว้ด้านหน้า โดยบูรพาจารย์เนี่ยหมายถึงว่าบูรพาจารย์พระทุกรูปที่เป็นเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับจะมาหล่อรวม
จ๋อเขาดูซึมๆนะครับ
เป็นองค์เดียวกันนะครับเพื่อให้เรา
เนี่ย
เป็นที่ระลึกนึกถึงบูชา
เมื่อกี้เขาแยกเขี้ยวด้วย
นะครับพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับเนาะมาอยู่ในองค์เดียวกัน ที่พระพุทธรูปบูรพาจารย์บูรพาจารย์คือบูรพาจารย์ที่
สวัสดีทั้ง 146 ท่านด้วยนะครับ
หลายๆองค์นะครับที่เราเคารพนับถือนะครับที่ท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับเป็นพระเกจิดังๆในอดีตนะครับเนาะที่เรารู้จักกันแต่เป็นรวมชื่อ
ที่เข้ามารับชมเจ้าจ๋อ
นะครับอยู่ในพระพุทธรูปบูรพาจารย์ นะครับสำหรับบรรดาพี่น้องที่มาถึงถ้ามากราบพระขอพรหลวงพ่อทันใจแล้วก็ถ้าอยากีเสี่ยงโชคก็ขอเรียนเชิญนะครับเปิด
ตรงนี้เขากัดคนสองคนเลยครับ ด ที่ไม่เข้าครับ โดนแค่คน
จำหน่ายบัตรแล้วนะครับเนาะตาไข่พญานาคการกุศล ใบละ25 บาท4ใบ100นะครับเนาะของรางวัลใหญ่ยังอยู่เยอะนะครับเนาะตู้เย็นจักรยาน พัดลม แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ยังอยู่ไม่ออกนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าอีก2 คันนะครับเนาะยังอยู่ครบนะครับเนาะ เผื่อว่า โชคดีดวงดีจะได้รางวัลใหญ่ๆไปนะครับเนาะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเราถือว่าเรามาทำบุญนะครับประเพณีตักไข่พญานาคการกุศล
ครับ
ไว้แล้วเป็นกุศลเพื่อสมทบทุน
โอ้ตัวเหมือนกันเลย
นะครับต่อยอด
เออน้องให้มาใกล้ๆดิจะนั่ง
กองบุญกองบุญที่อยู่ที่ให้บรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้มาบูชาแล้วก็
เออฝากถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม อ่ะ เอาหลายๆรูปนะ นี่ แล้วก็นี่ด้วย
เราเป็นด้วยเหมือนกัน
หนู
อะไร
นะครับที่จะได้ปฏิสัง
ถั่วด้วย
โทษด้วยครับ
ขรณ์บูรณะ นะครับ
เพิ่งต้มมาร้อนๆเลย
ด้านหลังในกำลัง
อ่ะน้องถ่ายพี่ด้วยนะ
ท่านเห็นว่า
ครับ
ครับ
มีช่างนะครับเนาะกำลัง
อ่ะถ่ายให้หน่อย
ทำศาลาชั้น วัดของเราก็ได้อยู่ที่น้ำดี
ถ่ายสวยๆนะเนี่ยโทรศัพท์
ศาลาหลังเก่าให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เทคานหล่อเสาใหม่เพื่อจะได้
เอาลิงให้ด้วยเอาลิงน้อยไปให้ด้วยถ่ายคู่กับลิงอ่ะ
ให้มั่นคงแข็งแรงต่อไปแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้มากจะถึง
ได้
ถ่ายชัดๆนะ
ศาลา
ครับ
นะครับเพราะสถานที่วัด
จ๋อ
บางทีมีงานนะครับก็จะคับแคบไปโดยประทัดตาฉะนั้นก็จะได้พื้นที่ไว้ใช้นะครับเนาะเวลาเรามีงานจะเป็นงานศิลปพิธีหรือว่าเป็นงานบวชงานแต่งอะไรก็ตามที่เรามา
แหมคนดูเร็ว อืม จ๋อเล่นไหม
ใช้สถานที่ของวัดนะครับเราก็จะเป็นสถานที่รองรับนะครับให้ พวกเราผู้ญาติโยมที่มาใช้นะครับสถานที่ก็สะดวกขึ้นนะครับเนาะ
ครับ
ตรงนี้ก็ทางคุณพ่อนะครับคุณแม่ก็พาลูกๆนะครับ หลานก็บูชาทองนะครับหรือว่าบูชาดอกไม้ธูปเทียน นะครับตอนโน้นก็มีพนักงานตอนนี้เติมแล้วใบละ25 บาทนะครับนะพญานาคนางขนุน
โอ้ดูผลก็เกลี้ยงหมดเลย
แต่พญานาคนางขนุนนี้มาจากไหนจากไหนไม่รู้เป็นครั้งแรกเลย้เนาะเอาก็จะ
อ๋อกินบัว โอ ย
เอาถั่วให้น้องกินหน่อยนะ
เป็นสอยดาวเนาะ
ได้
ที่ซื้อมา
ลองถ่ายข้างนอกครับเผื่อเขาจะหัน
ถั่วร้อนๆเลยเนี่ย ครับ
รุ่นหลังอาจจะไม่รู้เนาะว่าสอยดาว
ธรรมดาเคยกินขนุนนะก็ไม่กิน
เอาลองถั่วให้น้องดูสิถั่ว
เขา
เนน
ร้อนๆอ่ะ
ไม่ค่อยให้กินครับเพราะว่า
ขนุนน่ะเหรอลูก
กินได้แต่ว่า
ขนุนได้ไหมลูก
กินได้ครับ
หย่อนวางไว้ตรงนี้ค่ะหย่อนวาง
ค่อยๆให้ครับ
พี่จะได้เห็นใกล้ๆ
เอา
ไอ้หย่อนเป็นเม็ดอะค่ะ
ขนุนหรืออะไรลูก
ถั่วร้อนๆน่ะลองดูซิน้องจะกินไหม
ขนุนนะนะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาถุงนั้นออกมาเพราะเห็นเป็นถุงแล้วเขาจะกระชาก
ถั่วร้อนๆอ่ะ
เขาจะได้มาใกล้ด้วยได้มาใกล้ที่ตรงโต๊ะอะค่ะ
ค่ะ จ๋อ จ๋อขนุนไหมลูก ไม่เห็น
เอาวางไว้ข้างบนเดี๋ยวเขาก็กินค่ะ
เขาจะไม่ขึ้นมาดูดิ
เอาให้เขา
เรียกสิลูกอ่ะเรียกที่หนูให้สิลูกหนูเคยทำกันนะอ่ะ
โยป้าครับ
จออ่ะ
เออขนุนลูกขนุนอ่ะ
โยป้าครับ
เอา
เก่งจังเลย
โยป้าครับ อะไรลูกนี้เก็บไว้ครับเดี๋ยวมันแย่งครับเดี๋ยวมันแย่งเดี๋ยวมันแย่ง
เดี๋ยวมันแย่งโอ้อันนี้ไม่ใช่ของยายของใครไม่รู้
ของข้างหลังครับ
กินขนม
จังเลย น่ารัก
เออกินขนมแล้ว
ใช่ใช่ถั่วครับลองดูซิน้องจะกินไหม พี่ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้
จ๋อ
จ๋อกินถั่วไหมลูก
ถั่วที่ชอบ
หน้าของชอบหนูอ่ะ นี่นะนี่นะถั่วนะ
อืม ดูดิเขาจะได้กินไหม
เออลองดูซิลองดูซิ
ลองสิไม่เอาแล้วตอนนี้กินขนม กินขนมอยู่
ถ้าเขาหันมาเขาจะกินไหม
เอากินทีละอย่าง สตรอเบอรี่
มีคนกล้องอาจจะสั่นๆต้องขออภัยด้วยนะ คนเขาฝากถือของถือเต็มแล้ว เข้ามาไลฟ์คนเดียว คนดูเต็มแล้ว
พวกหนูจะไปอยู่นครนายกกันใช่ไหมลูกที่อยู่รีสอร์ทคอยดูที่เอาไม้ไปแย่ แล้วอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่ลพบุรีลูก
อ๋ออยู่ลพบุรี
ลพบุรี
เนาะ
แต่มันไม่น่ารักอย่างจ๋อ
มันไม่น่ารักอย่างจอ
ไม่น่ารักอย่างจ๋อ
นี่ก็มาจากลพบุรีเขาบอกว่า
ไม่น่ารักอย่างจ๋อ
คนเต็มเลยครับ
วันนั้นน่ะ ป้าร้องไห้เลยที่หนูเอาแฟนสีฟันแย่ตอนนั้นโอ้ป้าร้อง สงสารพวกหนูด้วย
น่ารัก
ใช่
ขอบคุณทั้ง502ท่านที่ได้เข้ามารับชมจอนะครับ
หนูเอาให้อีกลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เหรอพี่อุตส่าห์ซื้อมาให้อ่ะ
ไปเลยลูกไปเลยลูก เอาให้อีกลูก หนูเคยกัน
เอาตุ๊กตาให้เขา
เขาเป็นเหมือนงูแล้ว
เก่ง
ทิ้งแล้วทิ้งอันนั้นแหละทิ้งอันนั้นแหละ
น่ะพี่ซื้อตุ๊กตาลิงมาให้หนูอ่ะ
เออตุ๊กตาลิงน่ารัก
เออพี่ซื้อมาให้อ่ะ น้องเอามาใกล้ๆ
โดนกัด
น้องเอานี่ออกอ่ะเอานี่ออก
อะไรครับ
ที่รดน้ำอ่ะ
แต่เขาน่ารักเขาเป็นเนี่ยมีความ
เนี่ยพี่ซื้อลิงมาให้หนูอ่ะมันเป็นเพื่อนหนูนะ น่ะลิงน่ารักอ่ะ
เห็นไหมพี่ซื้อมา
เอาฝากไว้เลยลูกเอาฝากไว้นี่เลยจ้ะจ้ะเอาฝากไว้เลยลูก
น่ะ
ไหนนี่
ซื้อลิงมาให้
ซื้อลิงมาให้
ลิงน่ารัก
ชอบน่าดู
ใช่เขาชอบขนมมาก
ก็เห็นนั่นดีลูกเห็นก็เลยซื้อมา
เช้า FC ก็ซื้อทุเรียนมา
เนนดิ่ง ดิ่งคืออะไรครับ
นานๆ
ใช่ เดี๋ยววันหลังให้เก็บงานแล้วค่อยแอบมา
วันนี้เลิกงาน
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่
นานๆกินไม่ได้
ร้อนเลยมันร้อนเลยแล้ว
แต่ที่นี่เย็นเนี่ย
เขาก็บอกว่า หมอเขาบอกว่าอะไรนะ เป็นโรคไตโรคอะไรก็ไม่ให้กินเยอะถ้าอยาก
น้องเนนระวังประตูเปิดปิดนะคะ คนเยอะค่ะ
ไม่ซื้อมา
ใช่ครับ ก็ต้องระวังครับ ปิดประตูให้แน่นๆ
ชอบเขาชอบขนุนนะชอบขนุนชอบทุเรียน
แสดงว่าหวาน
ใช่ใช่หวาน
เขากินอยู่เลยน่ารัก
ไม่น่ารัก
ไม่ ลพบุรีไม่น่ารักอย่างนี้
ไม่น่ารักหูอันนี้ดื้อ
นี่ไม่ดื้ออันนี้ไม่ดื้อ
ใช่นี่ไม่ดื้อ
มา FC มาเต็มเลยครับ ซื้อตุ๊กตามาให้เจ้าจ๋อด้วย คนนู้นซื้อตุ๊กตาให้เจ้าจ๋อ น่ารักมาก
จับไปนะเอามาขังอยู่ที่นครนายกอ่ะขังแล้วก็กัดจะ
ใช่ค่ะมาจาก มาหาจ๋อ น้องเอาถั่วดิเอาถั่ววางสิน้องจะเห็นไหม
จ๋อ
อ๋อถั่วหนูอ่ะป้าพี่ซื้อมาจากเซเว่นเลยนะ ซื้อมาให้หนูอ่ะ
ถ้าหนูพักที่ไหนกันเนี่ยลูกตอนเนี้ย
เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีครับเลย คนที่ อาจารย์ แล้วพี่แม็กเขาไม่อนุญาตให้เข้าครับ เขาอารมณ์ไม่ค่อยดี เขาข่วนคนไว้สองคนแล้ว นมกินได้ครับ แต่มันจะเลอะเทอะมาก เขาไม่แกะตรงหลอดครับเขาจะกัดไปเลยครับ
นมอะไรก็ได้ใช่ไหม
นมอะไรก็ได้ครับเขากินหมดครับ แต่พวกทุเรียนจะไม่ค่อยให้กิน เพราะหมอเขากำชับมา
ถ้าจะไปป้าก็ไปไม่ได้มันไกล นมเขา เอาหรือไง
มาคนเดียวอยากจะให้ลูกพามา ไม่เคยมาไงลูกพามันอ้อมไปอ้อมมา ลูกเขาพามาเขาเปิด GPS มาเราก็นึกว่าหลงนะ มาหาจ๋อกัน มาหาจ๋อกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวให้เขากิน ให้เขาไปจากตรงนี้ก่อนมินดูกัน
ไม่มีไม้เก่าเลย
กลางคืนก็ไม่ได้ลูกอยากดูกลางคืนก็ไฟสวย
เก่าได้
พี่เอกไลฟ์
ไอเนมหยิบให้
ทำไมไม่เข้ามาข้างใน คะแม่ เขาเข้ามาไม่ได้ครับเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเขาจะกัด
ยังไม่ตีห้าตื่นมาสวดมนต์กับพระอาจารย์ทุกวันเนี่ยพาหาพระอาจารย์เนี่ย
เขาอารมณ์ เขาไม่รู้เป็นไรครับเขากัดคนอยู่ดีเขากัดเขาระแวงคน มีคนมาด้อมๆมองๆแล้วเขามีโยมเขาลิงเขานั่งตักโยมอยู่แล้วเขาหันมาแล้วเขาก็กัดโยมเลยครับ
อร่อยไหม
โดนไปตรงแขนโยมผู้หญิงอีกคนนึง เขาก็โดนกัด ไปสองแขน
นมเปรี้ยวนม เอานมไว้บนโต๊ะเอาไว้บนโต๊ะเดี๋ยว ไปดึง
ให้อีกไหม
ไม่เอาแล้วมั้งไม่เอาแล้วพอแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง จ๋ออิ่มแล้วเหรอ ไป
ไป
เอาข้างบนแล้วข้างบนแล้ว น้องเอาถั่วให้หน่อยน้องเอาถั่วให้จ๋อหน่อย
อะไรอ่ะ
เทเลยเทเลย
ชิ้นแรกที่พี่แม็กเอาให้ไง
นี่ไง
ถั่ว
เฮ้
ยิ้มเลยอ่ะ
อันนี้มันไลฟ์จริง
เยอะเลยให้หนูอ่ะ
พี่เนระวังนะลูกพี่เน เยี่ยวแล้วนั่นน่ะ
ดูเขานั่งกินก็กิน
นั่นแหละถ้าวางไว้ข้างบนมันก็จะปูด
แล้วหนูจะกลับกันเมื่อไหร่นะลูก
พรุ่งนี้
อ๋อให้งานเสร็จก่อนใช่ไหม
ค่ะ มากันตั้งแต่เมื่อวาน
จ้า ได้ยินเสียงจำได้เลยจำหน้านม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 แล้วนมแล้ว
เขาเข้าไม่ค่อยลึกครับฟันเขาไม่ค่อยคม
ฟันก็ไม่มี
โดนแค่แบบเป็นรอยถลอกถลอกนิดเดียวครับ
เนนถ่ายยังลูก
ถ่าย
อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เอาข้าวโพดมันต้องต้มเหรอแสดงว่าอารมณ์ดี
เขากินได้สองอย่างแหละแต่ว่าเขาจะชอบ
หนูซื้อข้าวโพดต้มมาให้
เขาจะชอบดิบ
เอาเหรอ
เอาดิบมา
ยิ่งฉีก
กลัวไอ้นี่ไม่กล้าซื้อ
บรรยากาศก็ดีครับ
ผักกาดไม่มีเลยวันเนี้ย
อากาศเขา
เมื่อวานนี่เห็นนั่งกินผักกาด
ในบนเก้าอี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนเยอะมากค่ะ ใช่ครับ คนเยอะเขาตื่นตระหนกครับ
อยู่นครนายก
แสดงตัวตนหน่อย
จ๋อน่าจะเครียดครับ
เขาจะไปหานครนายก
สุรินทร์
โอ้
เรียนเก่งมากเลยค่ะ แทนพระอาจารย์สาธุค่ะ ขอบคุณครับ
ระยอง เนี่ยสุรินทร์นี่บุรีรัมย์
อ้าวนี่บุรีรัมย์
เนี่ย
ยังจังหวัดเดียวกับพระอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเราเคยเจอพระอาจารย์ยัง
ยังเลย
ครับผม
ครั้งแรก เจอแต่ใน TikTok เจอแต่ใน
วางตัวด้วยนะคะ
ไปแล้วเหรอ
เพราะช่วงนี้
มัวคุยกันไปแล้ว ไปแล้วอย่างนั้น
ครับผม
สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เท่าไหร่หนูมา
น้องอาจเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
เขานั่งเกาะกงแล้วครับ
บอกไว้ใน TikTok มั้งนะ บอกไว้ในเฟซมั้ง เดี๋ยวจะได้มาเจอ ค่ะ โอ้โหตลอดตี 5ก็ลุกมาสวดมนต์ด้วย
จะได้เห็นกันตลอดเลยนะ
ตี 5ก็ลุกมาสวดมนต์ด้วย
กินเยอะมากเลยครับ
พอสวดมนต์เสร็จก็มาฟัง
เกิดเลย
เพราะว่าไลฟ์ TikTok มันรูดไม่ใช่อะไรหรอก
อย่าลืมล็อกกุญแจ ทุกครั้งนะคะครับ เขาเดินมาแล้ว
บ้านเราใช้เน็ตบ้านเนาะแล้วก็เพจอะไรนี่อะไรฟ้านะ เขาเปลี่ยนใหม่ไปเปิดอีกห้องนึงอ่ะ
เปลี่ยนมากินลำไยแล้ว
ของพระอาจารย์มีแต่ธรรมะสุขใจกับ
คุณกินแล้วก็กินไม่หมดอ่ะ
มีสองอันฟ้า
ใช่
อ๋อ
ใช่
แอปฟ้าแอปฟ้า
จ๋อระวังตกนะ นมก็กินไม่หมด เนน พระอาจารย์ไม่อยู่ ใช่ครับอาจารย์เขา ปวดฟันครับฟันแตก ไปหาหมอกลับมาแล้วครับ
ถ่ายรูปกันน้องให้หน่อยสิ ไปให้หน่อยไปให้หน่อย จ๋อถ่ายรูปหน่อยนะลูกนะอุ้ยเมื่อเช้านี่ไปเดินหาผึ้งไม่เห็น อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
30-40 แล้วสนใจ
เมื่อเช้าไปเดินโอ้ยลิงสามการ
จะได้บอกว่าโยมพี่แดงบอก
ที่บ้านก็เหมือนกัน
แล้วพอเราต้อง
ไปเดินซื้อของแล้วเขากลับ
ทีนี้รู้แล้วอยู่ตรงไหน อยากจะซื้อทุเรียนมาฝาก ก็จะซื้อเลยไปสลาลีนู่น ตลาดอ่ะ จ๋อทีหลังแม่จะซื้อทุเรียนมาให้
ของเยอะแยะ
ของเห็นของกินเยอะในเฟซอ่ะแม่จะถ่ายรูปกัน นะ กินของน้ำทุเรียนโอ้ที่บอกดีนะที่บอกอ่ะ
ทุเรียนงบ
ขนมอยู่ในถุงเต็มเลย เอามาให้กินอีกแล้ว ถ่ายรูปถ่ายรูป จ๋อ
นอนคุยกันมาเป็นเดือนเลยแต่ไม่รู้
เดี๋ยวหลังจะซื้อฝักบัวมาให้ ฝักบัวจะซื้อเป็นมัดเลยเลยไปสลาลีน่ะหนูเห็นพี่ในเฟซอยู่ตายแล้วคือลุ้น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 อยู่ ทีนี้หนูก็รู้จักคนนครนายกน่ะ ถ้าพี่นั่นหนูก็จะวิ่งไปนครนายก
เป็นดารานะเนี่ย
เดินมา
ครั้งนึงหลายตังค์แล้วเนี่ย
เมื่อก่อนเขาอยู่ช่อง 7 เดี๋ยวนี้ก็มาเป็น FC
ตอนนี้อยู่ทางกง เปลี่ยนช่องไงเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องแล้วค่ะเราเปลี่ยน
แต่งหน้ามาให้พระอาจารย์
หิวแล้วสิ
จ๋
อผอมเลยอ่ะ
แกระมัดระวังตัวเดี๋ยวอาตมาจะ ระมัดระวังตัว
เมื่อวาน
ดีนะไม่แวะซื้อทุเรียน
คนที่
หนูเลยไปสลาลีนู่น มันอยู่ตรงไหนวะหนองยาวใต้
อันนี้เดี๋ยวกินไม่
แล้วถ้าไม่กินก็มาเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
เพราะว่าเก็บไว้ให้เขาได้
ถ้าไม่นี่ก็เอาไว้ตรงนี้ได้
ผอมลงเลยจ๋อผอมลงเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีผัก
น่ารักอ่ะดูแทนคุณดู
ไม่เยอะอยู่พี่กงหลายอย่างที่เราจะไปเก็บ
ตุ๊กตากระเต็มก็นี่เนนองค์นี้แหละท่าน
เนาะ
ไลฟ์สด
มันหล่น
เอาวางขึ้นแม็กบอกว่าตู้เย็นเอาวางตรงนี้ก็ได้ มันหล่นตุ๊กตาลิงอ่ะ เอาเขาหยิบเอง แตงโมเขาให้กินไหมแตงโมให้กินไหม ไหนอะเราก็ไม่รู้เราไม่รู้ว่าจะเขาจะกินอะไรได้มั่งกินผักผลไม้ค่ะ
ลูกเณรต้องระวังด้วยนะคะ ครับผม
เมื่อกี้เห็นโหเข้าไปในกรงเต็มเลย แต่ตุ๊กตามาตุ๊กตาก็เต็มบ้านเรามันตุ๊กตา โอ้ตรงนี้เย็นนครนายกเขาไม่เย็นอะมันร้อนอ่ะ
นครนายกไปไหม
ไม่ได้ไปที่ผม
เขาขึ้นแล้ว
พี่ขอ5 นาทีได้ไหม เออหนูรู้จักเขาไงเขาบอกถ้าตรงนี้ไม่ได้หนูก็จะวิ่งไป โอ้ตอนนี้เราก็ลง เขาอยู่ข้างหลัง เขาไม่ได้เขารู้เครื่อง ตรงนี้เย็นแต่ตรง
ตอนนี้พอสมควรแก่เวลา ผมขออนุญาต ลงไลฟ์แล้วนะครับ